อบพระคุณ
วันนี้นักเรียนที่อยู่ที่บ้านนะหนูเปิดเล่มนี้นะคะในหน้าเล่มสีม่วงอย่างนี้นะในหน้าที่100เดี๋ยวแป๊บนึง ในหน้าที่107ค่ะมาดู เครื่องมือการชั่ง มาดูเครื่องมือการชั่งมีกี่ประเภทมีกี่แบบนะคะเราเคยเห็นเครื่องมือการชั่งนอกจากเครื่องชั่งสปริงแล้วเราไปเห็นอะไรมาบ้างคะ เคยเห็นอะไรมาบ้างที่เป็นเครื่องมือการชั่งลูก
เครื่องชั่งน้ำหนัก
เครื่องชั่งน้ำหนักแล้วเครื่องชั่งน้ำหนักเดี๋ยวนี้สมัยนี้เป็นไงคะเป็นแบบเหรียญแบบหยอดเหรียญดิจิตอลหน้าเซเว่นก็มีใช่ไหมหรือที่เป็นดิจิตอลที่ใส่ถ่าน ก็มีใช่ไหมคะหรือที่เป็นสปริงก็มีใช่ไหมคะ แล้วมีเครื่องชั่งอะไรอีกคะ
มีเครื่องชั่งรถ
เครื่องชั่ง แบบแขวน เคยเห็นแบบแขวนไหม
เคย
เอาไว้ชั่งอะไรได้บ้างแบบแขวน
ช่างโถ
ชั่งของ
ช่างไม้
ช่างของช่างไม้ต่อไปเครื่องชั่ง
เครื่องชั่ง
สปริงมีหลายแบบแบบนี้ก็คือเครื่องชั่งสปริงแล้วที่ เป็นเครื่องชั่งสปริงอีกแบบหนึ่งก็คือ ที่ขึ้นเหยียบเหมือนกันแต่ว่ามันมีเข็มอยู่ด้านบนใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้ดูมาโจเซฟลูก ให้ดูว่าเครื่องชั่งมีกี่แบบ แบบนี้เรียกว่าเครื่องชั่งสปริงหน้า107เปิดเลยลูก แบบเครื่องชั่งสปริงพิกัดที่300กิโลกรัมพิกัดที่300กิโลกรัมถ้าเราชั่งมากกว่า300กิโลกรัมได้ไหมคะเนท ได้ไหมคะ ได้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องชั่งที่มันน้อยกว่า300กิโลกรัมและ300กิโลกรัมเยอะไหมคะ เยอะไหมคะ เราหนักกี่กิโลกรัม เราหนักกี่กิโลกรัม ชิจิยะหนักกี่กิโลกรัมครับ เพื่อนบอก50ปลายๆเพราะฉะนั้น300กิโลกรัมก็จะกี่เท่าของชิจิยะ กี่เท่า
50
ชั่งกี่เท่าได้กี่เท่า ก็คือ6คนน่ะชิจิยะชั่งได้ในเครื่องชั่งที่2อันนี้นะคะต่อไปเครื่องชั่งแบบแขวนนะคะอันนี้ต้องดูว่ามันจำกัดน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ นะคะแขวนแบบเป็นเกลียว ต่อไปตาชั่ง น้ำหนักรถอันเนี้ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ด่านชั่งใช่ไหมคะ หรือว่าเขาจะเขียนว่าด่านชั่ง ด่านชั่งไว้ชั่งรถยนต์รถอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยมาดู ถ้าต้องการอ่านพร้อมกันลูก สีชมพูค่ะ
ข้าว ลังผลไม้ขนาดใหญ่ รถยนต์หรือแผง ต้องใช้เครื่องชั่งที่สามารถรับน้ำหนักของสิ่งนั้นได้ หรือเครื่องชั่งที่มีพิกัด เช่น
มาดู เวลาเราจะชั่งอะไร จะชั่งอะไร เครื่องชั่งสปริงเหมือนกัน แต่มันรับน้ำหนักพิกัดได้เท่ากันไหมคะ บางเครื่อง ไม่ ต้องดูด้วยนะว่าเครื่องไหนรับน้ำหนักพิกัดได้เท่าไหร่ มาดูรูปที่1สีฟ้าไอสีออกม่วงๆอ่อนเนี่ยค่ะ รับน้ำหนักพิกัดสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่คะ กี่กิโลกรัมคะ
6
60 กิโล
60 กิโลกรัม แต่เครื่องบนโต๊ะคุณครูนี้รับน้ำหนักสูงสุดอยู่ที่กี่กิโลกรัมคะ 15 กิโลกรัมนะคะอ่ะข้อต่อไปเครื่องชั่งสปริงเหมือนกันเคยเห็นไหมแบบนี้ ส่วนใหญ่เอาไปชั่งอะไรบ้างคะ
ช่างปลา
ฮะ
อ๋อหนูเคยเห็นแล้ว
เครื่องชั่งแบบนี้ไปชั่งอะไรได้บ้าง
น้ำหนัก ช่างเคยช่างอยู่
เช่นข้าวสารเคยเห็นข้าวสารไหมคะ
เคยเห็น
เขาก็จะชั่งข้าวสารบ้างอะไรบ้างที่มันน้ำหนักไม่เกินเท่าไหร่คะ
300
ไม่เกิน300กิโลกรัมนะคะ300กิโลกรัมกับ300กรัมต่างกันไหม
ต่าง
ต่างกันหน่วยคนละหน่วยกันเลยนะคะอย่างงงนะไอ้เลขศูนย์เนี่ยต่อไปตาชั่งแบบแขวนต้องดูด้วยว่า มันรับน้ำหนักพิกัดเท่าไหร่แต่ถ้าเราเอาของที่หนักเกินแล้วไปชั่งกับของที่มันรับน้ำหนักได้แค่10กิโลกรัมสมมุติว่าเราจะชั่งของ20กิโลกรัมแต่เราไปใช้เครื่องชั่งแค่พิกัดได้แค่10กิโลกรัมแบบนี้มันจะชั่งได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะต้องเหมาะสมด้วยดูน้ำหนักพิกัดด้วยนะคะต่อไปเครื่องชั่งอันนี้รู้จักอยู่แล้วเนาะ แถวด่านชั่งจะมีนะคะ นอกจากนี้ มาดูเครื่องชั่งน้ำหนักตัวแบบแรกจะเป็นแบบสปริง แบบที่สองสีดำรู้ไหมว่ามันเป็นแบบไหน
ใส่
ใส่ถ่านเรียกว่าเครื่องชั่งแบบ ดิจิตอลนะคะ แล้วอันที่เหยียบหน้าเซเว่นแบบนี้ก็เป็นเครื่องชั่งแบบ ดิจิตอลเหมือนกันต้องหยอดเหรียญใช่ไหม
ใช้1 บาท 2 บาท
อืม
3 บาท 3 บาท 10 บาท
มาดูตัวอย่างการวัดน้ำหนักที่เป็นกรัมและขีดมา อ่ะ คุณครูบอกแล้วว่าถ้าเขาให้ตอบเป็นกรัมถ้าเขาให้ตอบเป็นกรัมให้ใส่ศูนย์กี่ตัว2ตัวนะคะแต่ถ้าให้ตอบเป็นขีดถ้าให้ตอบเป็นขีด เอาศูนย์ออกนะคะมีศูนย์ไหม
ไม่มี
ไม่มีแต่ถ้าตอบเป็นกรัมให้ใส่ศูนย์กี่ตัว
สอง
2
2ตัวสังเกตนะหน่วยเขาให้กรัมหรือขีดมาอย่าให้โดนโจทย์หลอกนะคะมาดูปลาหน้า103หน้า103ปลาตัวนี้หนักกี่กิโลกรัมคะ อ่านได้กี่แบบ2แบบนะอ่านได้2แบบก็คือหน่วยกรัมกับหน่วยขีดนะคะแล้วแต่เราจะอ่านแต่ส่วนใหญ่แม่ค้าเขาจะเรียกขีด เขาจะเรียกขีด เพราะมันง่ายต่อมาดูปลาก่อน2กิโลกรัมกับอีกกี่ขีดคะ
6 ขีด
หรือ2กิโลกรัมกับ600กรัมต่อไปค่ะอันนี้อะไรคะ เงาะ
งอ
หนักกี่กิโลกรัมคะ
50
50เท่าไหร่ลูก
กิโลกรัม7 ขีดครับ
50กิโลกรัม7ขีดหรือ50กิโลกรัมกับ700อ่านได้กี่แบบคะ2แบบต่อไป อันนี้ ปีกไก่หนักกี่กิโลกรัมคะ
35 กิโลกรัม5 ขีด
หรือ
35 กิโลกรัม500 กรัม
ต่อไป ดูเด็กชายคนนี้เขาชั่งน้ำหนักตัวเองค่ะบนเครื่องชั่งอะไรแบบดิจิตอลหรือว่าเครื่องชั่งสปริงอันนี้รู้จักไหมสปริงมันเป็นเข็มๆนะคะดู เด็กชายคนนี้หนักกี่กิโลกรัมคะ
30 กิโลกรัม4 ขีด
หรือ
30 กิโลกรัม400 กรัม
มาดู เห็นแต่ถุงเท้า คนนี้เขาชั่งน้ำหนักอันนี้เป็นน้ำหนักเครื่องชั่งอะไรคะ
เครื่องชั่งแบบดิจิ
สปริงหรือดิจิตอล
ตอล
ชั่งไปแล้วน้ำหนักหยุดที่เท่าไหร่คะ
50.7
50.7 เวลาเราอ่านเต็มเราจะอ่านว่ายังไง
50 กิโลกรัม7
7ขีดหรือ
50 กิโลกรัม700 กรัม
700 กรัมไม่700ขีดนะคะไม่มีนะ700ขีดนะลูกต่อไป น้องคนนี้น้องตัวเล็กน้องตัวเล็กเพิ่งคลอดมาอูแวอูแว
เคยช่างน้องแบบร้องเลย
น้องกี่เดือนแล้วเนี่ยน่าจะ3 เดือนแล้วล่ะ 2-3 เดือนแล้วอะ พอชั่งไปน้องคนนี้หนักกี่กิโลกรัมคะ
9 กิโล
9.475 หรืออ่านเต็มๆว่า9กิโลกรัม
475 กรัม
ก็คือมัน9กิโลกรัมกับ4ขีดหน่อยๆใช่ไหม4ขีดหน่อยๆ9กิโลกรัม475กรัมนั่นเองนะคะแล้วถ้าไปเจอไอ้ที่เลขดิจิตอลเนี่ย 50.2 50.3 50.4 อะไรอย่างเงี้ย เราจะอ่านถ้ามันพิมพ์มาอย่างเงี้ยเวลาเราอ่านเราจะอ่านว่าหนูหนัก 50.5 กิโลกรัมแบบนี้จะงงไหมคะ
ไม่งง
ไม่งงแต่ว่าเวลาสอบให้เขียนตัวเต็มนะคะจะไม่ให้เขียนตัวจุดนะลองดูวิธีการเขียนจุดตัวเลขอ่ะการเขียนจุดตัวเลขเวลาเขียนจุดตัวเลขหน้าบอกน้ำหนักเป็นกิโล
กรัม
เลขน้ำหนักเป็นกิโลกรัมแล้วจุดด้านหลังล่ะหลังจุดอ่ะ
เป็นขีดหรือกรัม
ฮะ
ขีดหรือกรัม
ไม่ใช่ขีดนะคะต้องเป็น กรัม ถ้าเป็น ตัวชั่งน้ำหนักดิจิตอล ชั่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บริเวณด่านชั่งเวลารถไปจอดให้มันอยู่ระหว่างตรงกลางพอดี เสร็จแล้วเครื่องชั่งก็จะทำงานแบบดิจิตอลนี่แหละวิ่งตืดๆๆๆแล้วมันก็หยุด หน่วยเป็น กกคืออะไรคะ
กิโลกรัม
แล้วรถบรรทุกคันนี้หนักกี่กิโลกรัมคะตัวเลขสีเขียวๆบนหน้าปัดสีเขียว23680หนักกี่กิโลกรัมคะ
23,600
80 กิโลกรัม
โอ้ แสดงว่ามันหนักหรือมันเบา หนักมากหนักกว่าเรากี่เท่ารู้ไหม
300
โอ้ย2-3 หมื่นเลยนะคะเป็นหมื่นเลย เราหนักไม่เท่านี้เพราะนั้นเวลาเจอรถบรรทุกอย่างเงี้ย เจอรถบรรทุกอย่างเงี้ยเราควรไปอยู่ใกล้ไหม
ไม่
ไม่ควรเข้าไปอยู่ใกล้ถ้าเราโดนทับขึ้นมามีโอกาสรอดไหม
ไม่หรอก
ไม่รอดแน่นอน แม้กระทั่ง ถ้ารถบรรทุกถ้าเรานั่งมอเตอร์ไซค์หรือแล้วขับตามหลังรถบรรทุก ระวังอย่าไปอยู่ใกล้หรืออยู่ด้านหลัง ข้างหลังรถบรรทุกเข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
เพราะว่าคนขับรถบรรทุกเขามองไม่เห็น รถ10 ล้อเนี่ยมันสูงมากแล้วกระจกมันก็มีแค่มองข้างๆถ้าหนูไปอยู่ข้างหลังรถพ่วงอะค่ะเวลาเขาถอยไปหรือรถไหล พับขึ้นมาพับจนสมองแตกเนี่ยเธอรู้ไหมว่ารถบรรทุกเขาไม่รู้ ว่าเหยียบคนตาย เพราะฉะนั้นบางทีเขาเหยียบไปแล้วแต่ก็ไม่รู้เขาก็ขับรถไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นช่างเพราะว่าเขาไม่รู้ว่า ชนคนเพราะฉะนั้นเวลาเจอรถบรรทุกอย่างเงี้ย ควรจะไปอยู่ใกล้ไหม ไม่แล้วคนขับเป็นไงคะอยู่สูงหรือต่ำสูงมากบางทีก็คนขับมอเตอร์ไซค์หรือปั่นจักรยานเนี่ยถ้าเราตัวเล็กๆอะ รถบรรทุกคนขับเขามองเห็นไหมคะ ไม่เห็นอย่าไปอยู่ใกล้เด็ดขาดเข้าใจไหมคะอันตรายต่อไป
ไม่
เครื่องชั่งแบบนี้ ไว้ชั่งเหล็กมันจะใหญ่มากเลยนะส่วนใหญ่ใช้ในการก่อสร้างนะคะ อ่ะอันเนี้ยเขายกเหล็กเพราะเหล็กหนักกี่กิโลกรัม
400
880 กิโลกรัม
แบบนี้เขาเรียกว่าเครื่องชั่งอะไร
ท่านช่าง
แบบอะไร แบบอะไร
แหว
แบบแขวนนั่นเองนะคะพิกัดน้ำหนักแสดงว่ามันต้องมากกว่า 4,880 กิโลกรัมแน่นอนถ้ามันน้อยกว่านั้นจะชั่งเหล็กน้ำหนักเท่านี้ได้ไหม ไม่ได้ต้องรับน้ำหนักได้มากกว่านี้นะคะต่อไป เครื่องชั่งน้ำหนัก อันนี้10 ล้อเหมือนกันนะคะ กี่กิโลกรัมคะ
หนึ่ง
1อะไร10180กี่กิโลกรัมลูก
หนึ่งหมื่น หนึ่ง
10,100
10,000
kg คืออะไร
กะ
kg คืออะไร
กิโล
Yes ภาษาอังกฤษเรียกว่ากิโลกรัม KI กิโลกรัมเหมือนกันนะคะแต่มันเป็นภาษาทับศัพท์แล้วท่อนปูนอันนี้ล่ะเสานี้เขายกแบบน้ำหนัก เครื่องชั่งแขวนได้กี่กิโลกรัมคะ
3,460 กิโลกรัม
พอเข้าใจแล้วใช่ไหม หมดยังเอ่ย ไหนลองตอบคำถามปากเปล่าให้คุณครูหน้านี้หน่อย
ครับ
ทุเรียนเนี่ยค่ะหนูดูซิมันหนักกี่กิโลกรัมคะเลยเลข
3
53มากี่ขีดคะ
2 ขีดครับ
เพราะฉะนั้นมัน53กี่กับอีกกี่ขีดกี่กิโลกี่กรัม
53
กับอีกกี่ขีด
2 ขีด
53กับอีก2ขีดหรือ53กิโลกรัม
2
200
กิ
200
กรัม
200
กรัม
200 กรัมใครมาตอบขีดอีกมีไหม
กรัม
ใครจะเขย่าอะไรอีกไหมลูก ใครเขย่าอะไรลูก สองเขย่าอะไร ต่อไป น้องเสือ <laughs> น้องเสือดาวตัวนี้หนักกี่กิโลกรัมคะ
30
อ่านภาษาเต็มเลยค่ะ
30 กิโลกรัม
8อะไร8อะไร
800 กรัม
800
กรัม
เอามาอีกรอบหนึ่งน้องเสือดาวตัวนี้หนักกี่กิโลกรัมกี่กรัม
30 กิโลกรัม800 กรัม
อันนี้ตัวอะไรเอ่ย
แมว
น้องแมวเหมียวตัวนี้หนักกี่กิโลกรัมคะ
6 กิโลกรัม103 กรัม
100อะไร
103
100อะไรเอาให้ความมั่นใจมาหน่อยเร็ว
103
103เฉยๆใช่ไหม
เก้าครับ
หน่วยอะไรคะ
100 กรัม
หน่วยอะไรคะเนท หน่วยอะไรคะวิเนท ข้อไหนหนูรู้ไหมเพื่อนเขาอ่านข้อไหนคะ ไหนอ่านข้อไหน อ่านดังๆพ่อรอฟังอยู่เนี่ยครูอัดคลิปอยู่น่ะ3อะไรคะ อ้าวบอก เพื่อนที่บ้านดังๆลูก
ข้อ 3ครับ
6 กิโลกรัมกับอีกเท่าไหร่คะ
103 กรัมครับ
หน่วยอะไรคะซา แล้ว103ถ้าเราตอบขีดมันเป็นไปได้ไหม
ไม่ได้
สมเหตุสมผลไหม
ไม่
ดูด้วยนะคะว่ามันสมเหตุสมผลไหมไอ้103ขีดเนี่ย มันไม่ใช่ต้องเป็น103กรัมต่อไปข้อสุดท้ายค่ะวินิตตอบให้เพื่อนชื่นใจหน่อยซิว่า อันนี้คืออะไรคะแบบน้ำหนักแบบแขวนเครื่องชั่งแขวนเนี่ย เขายกอะไรคะ ท่ออะไร
ท่อระบายน้ำ
ฮะ ท่อปูนไม่ใช่อิฐปูนแบบ อันใหญ่ๆอ่ะเขาเรียกอะไรนะ กลมๆอ่ะ เขาเรียกอะไร กี่กิโลกรัม วินิตกี่กิโลกรัมคะ
4,798
ดังๆครับ
4,798
98เฉยๆเหรอคะ98อะไรคะ
กิโลกรัม
ชัดๆค่ะขอความมั่นใจให้เพื่อนที่บ้านเขามั่นใจหน่อย
4,798 กิโล
ถูกไหมคะ
ถูกครับ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจอย หน้าที่77อ่ะนักเรียนที่อยู่ที่บ้านเปิดหนังสือคณิตขอบขาวเล่มแบบนี้นะคะเปิดไปที่หน้า77แล้วนักเรียนก็จะเห็นหน้าแบบนี้แล้วตอบให้คุณครูหน่อยตอบเป็นหน่วยกรัมและก็ตอบเป็นหน่วยขีดเพราะฉะนั้นการอ่านน้ำหนักอ่านได้กี่แบบคะเมทัศน์อ่านน้ำหนักได้กี่แบบคะ อ่านได้กี่แบบคะ อ่านได้กี่แบบคะ กี่แบบคะ
สองแบบ
สองแบบน้ำหนักจะต้องเท่ากันใช่หรือไม่
ไม่ค่ะ
น้ำหนักจะต้องเท่ากันใช่หรือไม่ น้ำหนักจะต้องเท่ากันใช่หรือไม่ เท่าไม่เท่า อ่านได้สองแบบต้องเท่ากันไหม เท่าไม่เท่า เท่ากันเข้าใจคำว่าเท่ากันใช่ไหมคะ เข้าใจคำว่าเท่ากันใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งมา สำรวจด้วยเพราะว่าครูตรวจแล้วผิด อันนี้ลูกอะไรคะ เมลอนหนักกี่กิโลกรัม40เท่าไหร่
8
ถึงเหรอคะ เขาขยายให้ดูเห็นไหมคะถึง48ไหมคะ ไม่ถึงเพราะฉะนั้น40เท่าไหร่คะ แล้วเลยเลข47มากี่ขีดคะ
7 ขีด
7ขีดเพราะฉะนั้นช่องแรกเราจะตอบว่า
4 7
47 กิโลกรัมกับอีก7ขีดและอีกด้านหนึ่งที่เป็นตอบกรัมเราจะตอบเป็นหน่วย47กิโลกรัมกับอีกกี่กรัมคะ
โลกรัม 700 กรัมครับ
ถูกต้องพอเข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจครับ
ลงมือค่ะ